ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยกราบพระและสมาทานศีลพร้อมกัน สรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณัง
คัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณัง
ร้อยสี่สิบห้า ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า
บุคคลที่ ทรงมีพระกรุณาธิคุณแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง พร้อมคณะนะครับ ลำดับถัดไป ลำดับถัดไปนะครับเรือนจำจังหวัดสระบุรีนะครับเรือนจำจังหวัดสระบุรีนะครับ ครับและเจ้าหน้าที่ด้านหลังต่อเนื่องเลยนะครับเดี๋ยวเสร็จจากพิธีวางพวงมาลาตรงนี้แล้วก็จะเป็นการกล่าวการกล่าวเทิดพระเกียรติของ ท่านนิติธร
ผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นอเนกประการ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ทรงมีพระนามเดิมว่า พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาตลับ เป็นวันที่มีความสำคัญ ยิ่งวันหนึ่งในวงการกฎหมายไทย เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ และต่างก็ ขอตั้งศาลกงสุลของตนขึ้นมามีอำนาจพิเศษ เพื่อพิจารณาคดีที่คนต่างชาติตนมีส่วนเกี่ยวข้อง และยังขอคุ้มครองไปถึงคนต่างด้าวชาวเอเชีย ซึ่งพำนักอยู่ในราชอาณาจักรไทย และยอมตนวิริยะอุตสาหะ มุ่งมั่นพระทัยในการทำงานให้ประเทศชาติอย่างจริงจัง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ในยุคนั้น เป็นการยากแก่การปกครอง ประเทศไทยต้องสูญเสียอำนาจทางการศาล ดังที่เรียกว่าเสียสิทธิสภาพอาณาเขตทางศาล ด้วยพระทัยตั้งมั่น